คนจะสิ
ได้ยังกินข้าวเจ๊ปึง
อบปลาคอใหญ่
ปาด กินข้าวร่วมญาติแม่นบ่
แม่น
แซ่บจ้า
มาเด้อ มา
มากินแซ่บๆ เด้อ อันนี้เพลงหมอลำแม่นบ่เมื่อคืน
แม่น เพลงหมอลำคืนนี้ ลำม่วนม่วนเด้อ ผู้ใดอยากฟังอยากฟังก็มาจ้างได้เด้อ มาติดต่อได้เด้อ พระเอก
นับไปเลยเชิญที่
พระเอกทั้งโต
ถ้ามึงอ่ะเนี่ย เออ
งามกล่องน้ำมันสดเลย
บ้านมึงกินบ่
มากินข้าวร่วมญาติ
ก็ไปแน่เลย
สามัคคี เบิ่งเด้อ ข้อยก็สิหันให้เบิ่งแต่ละคนแหน่บัดนี้ สินำเสนอเนาะว่าไผเป็นไผนะ อันนี้ก็อิหยังก่อ อันนี้เมียพระเอกเนาะ อันนี้ก็เมียพระเอก อันนี้ก็พระเอกหมอลำนะนี่ ชื่อจังได๋วะ ชื่อจังได๋ก็พี่อ้ายเมื่อคืนนะ
สุริยาเสียงโตย
สุริยาเสียงโตยเลย พระเอกหมอลำนั่น
สุริยาคำสิง
คอยรถได้พี่อ้ายว่าธรรมดาได้เลยเป็นพระเอกหมอลำเพิ่น
เดี๋ยวสุมาสมัครเขาได้เลย
อันนั้นก็คุณยายนะคะ สองพี่น้อง
กิน
มากินข้าวร่วมญาติทุกคน ของกินสิบ่แซ่บก็แซ่บเด้อ เพราะว่าพี่หลายน้องใหญ่
มาเด้อ มาเด้อ แซ่บแซ่บแบบนี้สิว่าบ่แซ่บของข่อยเด้อ แซ่บแท้แซ่บ
ขอสิกินอยู่ท้ายคลิปแล้วก่อนเด้อ มือกล้องยังสิกิน
แซ่บจนเนี่ยชั้นสองแล้ว
ไผเฮ็ดก็บ่แซ่บซ้ำอีแม่นะ อีแม่เฮ็ดยามใดเดียแขนศอกเลย อีแม่เฮ็ดยามใดเดียแขนศอกเลยว่าของอีแม่แซ่บ
ข้าจะพันพักแล้วแซ่บบ่ใจแล้วนะ
มีปลาคอเด้อ แซ่บแซ่บเด้อ
มาแล้วมากินข้าวสามัคคีร่วมกัน
อีสิเบิดบ่
โอ้ย มีไปเห็นแต่เราก็ลงยูทูบ
ผู้ใดสิเห็นเจ้าอยู่ในช่องยูทูบ บ่แม่นเฟซบุ๊กคุณนาย
นายครับเบิ่งเนี่ย
แล้วก็อันเสื้อ แม่นี่ได้จักขายของเลยนี่ ยายมนนี่ก็นี่ ได้จักขายของเลยนี่ เออ ปัดบ่กินสมอง
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวร่วมญาติเด้อ
เก๊ะ
ในร้านกินพ่อเถอะกระเทอะน้องสิไปกินอันนั้น ฝนตกบ่ได้ออกไปไส มากินข้าวร่วมญาตินี่ ต้มอบปลาคอน้อย กินน้ำหมูกับอะไรตากล้อง
มาเด้อ แซ่บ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 
สร้างตากล่องแล้วพี่เขาจะเบิดปาก
มีมือได้วะ โบเฮ็ดคอนเทนต์นะหิวเขาวแห้งดาบป้า ปกติดาบป้าสิเฮ็ดคลิปเฮ็ดบ่ได้แล้วมันดาบป้าน้อยเดียว
ไปหาปลามาดาบเด้อ
คันซาหลายก็ใครสิเนาะเท่าไหร่มื้อนั้นเธอถามมันดอกมันได้เอามา
เจอป่ะ แม่จานฟันได้ลูกคนนึง เขาลูกที่อยู่ถูกเก่า ไม่อยากหลาย
เรื่องของสร้างมาแล้ว
ฟังเลยเขาบอกแม่
เขาจนขายเดี๋ยวนี้สนิงสั่งใหม่อ่ะ
แล้วฟังเนี่ย
บ่
การฟันหมอ
อาสิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเห็นกูหน้ากูตาได้นี่เพราะว่าทางพุ่นกับเพลงหมอลำเนาะเมื่อคืนนี้ข่อยนอนข้าจะนอนเพิ่นมาลำให้ฟังอยู่บ่ได้อ่านคลิปทุกคน
มึงลำเด้อ
เอามาเบิ่งอันกับเพลงอันกับนางเอกก็นางคู่กันคู่หูดูโอ
ตัวเนี่ยเขา
อันนี้ก็แม่ยายของไผ
ว่าลูกสาวลูกนี่คือยัน
เบิด300,000
จะบอก
ก็นี่เงินไป
กะยาแล้วขอบ่ได้พ่อผ่าน
เอาละเอาลองมา
นาดาน้องมันนะ
ก็40
สองคนนี่น่าใหญ่มาก
ไม่70บ่
เจี๊ยบ
เพื่อนเอาไปหาที่ไปนึง
70อยู่ใช่ให้แม่พูดเหรอ20,000ก็ใบ12ใบ จะได้เทียงคอยนี่
มากินข้าวทุกคน
น้องเทาอย่างนั้นเออ
เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี่พี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อกินข้าวร่วนหยาดกับสีอ้วนอ้วนนิดนึง